ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันใหม่นะคะ เช้าวันนี้ขอให้คุณรู้ไว้ว่าพลังงานดีๆกำลังรอเราอยู่ แค่วางใจ เปิดใจ และเชื่อในความสำเร็จที่กำลังจะมาค่ะ วันนี้เราจะเริ่มต้นเช้าของเราด้วยความรู้สึกดีๆ ความเชื่อมั่น และพลังใจที่จะเปลี่ยนชีวิตของเรา หลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ และพูดกับตัวเองเบาๆว่า เงินกำลังเดินทางมาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันพร้อมเปิดรับความมั่งคั่งในทุกรูปแบบ ฉันคู่ควรกับเงินที่ดี และเงินก็รักฉันเช่นกัน จักรวาลทำงานด้วยพลังงาน และคำพูดของคุณคือพลังงานที่ส่งคำสั่งออกไป เมื่อคุณเชื่อว่าเงินมาง่าย คุณจะมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณจะกล้าลงมือทำและกล้าเปิดรับสิ่งใหม่ๆ วันนี้ให้คุณมองทุกการกระทำของตัวเองว่า นี่คือพลังงานที่กำลังเรียกเงินเข้ามา แม้เพียงรอยยิ้มเล็กๆ การช่วยเหลือ หรือแค่การทำสิ่งเล็กๆด้วยความตั้งใจ ฉันเปิดรับความมั่งคั่ง วันนี้เงินจะมาหาฉันในรูปแบบที่ฉันคาดไม่ถึง ทุกบาทที่เข้ามา มาพร้อมกับความสุขและความสบายใจ ทำจิตใจให้สงบ แล้วนับ 1 2 3 4 5 แล้วหายใจเข้าลึกๆ คุณไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องกังวล เพียงแค่คุณเชื่อ เงินจะเดินทางมาหาคุณในทุกๆวัน เหมือนลมหายใจที่ไม่เคยขาดหายไปจากคุณเลย และในวันนี้ขอให้คุณเจอเงินแบบง่ายๆ สบายๆ ไม่ว่าจะเป็นรายได้พิเศษ โอกาสดีๆ หรือใครบางคนที่พร้อมจะสนับสนุนคุณ เงินกำลังเดินทางมาหาคุณ และคุณก็แค่เปิดใจรับมันไว้ ขอบคุณตัวคุณเองที่ให้เวลากับพลังงานดีๆในเช้าวันนี้ จำไว้นะคะ คุณมีคุณค่า และคู่ควรกับความมั่งคั่งในทุกรูปแบบ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกังวล แค่คุณเชื่อ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆเข้ามา ขอให้วันนี้เต็มไปด้วยโอกาสดีๆ และเงินไหลเข้ามาได้อย่างง่ายดาย แล้วเราจะเจอกันใหม่อีกครั้งในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ